ซั่วข้าวปุ้นพี่น้องมาได้อจ้า ซั่วข้าวปุ้นนำยายน้อยจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมาพบกับยายน้อยพลัดถิ่นอีกแล้วนะจ๊ะเนาะเป็นช่องทำกินเองง่ายๆสไตล์ยายน้อยจ้ามื้อนี้ยายน้อยก็สิมากิน ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นใส่บักแตงเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ มีปลาหมึกลวกจ้า แล้วมีหอยนางรมจ้ามื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา ก่อนสิรับชมคลิปก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กดติดตามช่องยายน้อยพลัดถิ่นนำในเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้ยายน้อยได้ทำคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มามาจ้า ข้าวปุ้นมันจับยากพี่น้องเอ้ยใส่ ส้อมเอา มาจ้าพี่น้อง ผักพี่น้องมีแบบผักบุ้ง เก็บอยุ่น ที่ว่าในสวนยายน้อยปลูกไว้ แล้วก็มีผักสลัด มาพี่น้องมา แบบน้ำกัน ยายน้อยเกี่ยงานแล้วแล้วยายน้อยก็ได้มีเวลามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเนาะจ้ะเนาะ หลังจากคลิปนี้ก็ไปพ้อกันอยู่สุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ ยายน้อยจะเมื่อบ้าน อืม แซ่บพี่น้อง ผักอะไรพี่น้องเอ้ยปลาหมึกเอามากิน เพราะว่า เนี่ยกลับบ้านหลายมื้อจ้ะ พี่น้อง นั่งกินทั้งจักพี่น้องเลย ปลาหมึกพี่น้อง หมึกลวกอืมจ้ะ ย่านพี่น้องลืมจ้า เอ้ยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนเติมอาจารย์เนาะ ก็ว่าไปเด้อพี่น้องอันผัดปูใส่ผงกะหรี่น่ะ บ่มีเสียงจ้า พี่น้อยสิเมื่อบ้านไปเฮ็ดธุระด้วยจ้าเด้อไปกินแกงหน่อไม้อยู่บ้านยายน้อยเด้อคลิปต่อไปจ้าเด้อ เผ็ดได้พี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ไปบ้านสิไปถ่ายธรรมศาสตร์พี่น้องเบิ่งดอกค่ะ บ่แม่นเฮาถ่ายมีแต่กินมีแต่กิน น้ำหนักยายน้อยขึ้นเลย <laughs> น้องเบิ่งผักบุ้ง งามงาม มันเคลียร์งานบ่แล้วยายน้อยบ่บ่ได้กลับบ้านไงยายน้อยก็เลยไอ้เคลียร์งานให้มันแล้วแล้วก็กลับบ้านไปเฮ็ดธุระเนาะจ้ะเนาะเลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะไปเจอกันอยู่สุรินทร์เด้อจ้ะเด้อพี่น้องอื่นหอยนางรมพี่น้องอืมอืมหลายๆก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยตำก็ได้ยามหิวคือจั่งสิบ่อิ่มแหมนี่แหละเขาว่าเนาะกองเขาน้อยขาแม่เนาะพี่น้องเนาะยามหิวคือจั่งมันน้อยไปเนี่ยอืมหอยนางรมลืมเอากระดาษมาพี่น้องเอากระดาษมาพี่น้องกินน้ำพร้อมเผ็ดหน่อยว่าไปเฮ็ดคลิปอยู่บ้านน่ะจักสิมีอั่นคลื่นบ่เผ็ดพี่น้องอืม พี่น้อง เผ็ดแห้ง กล่องเป็นหยังก็มืด แดดส่องตาพี่น้องเป็น บ่เบิดดอกพี่น้องอะ นี่หน่อยเป็นกรดไหลย้อน เขาห้ามกินทุกอย่างเลย <laughs> โอ้บ่ได้พี่น้อง บ่ได้กินเผ็ดคือจั่งบ่ได้กินข้าวเนาะ อืมพี่น้อง อืม อืม ตำซั่ว มาเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า เพื่อน YouTube นำกันมาเด้อจ้า อืม อืมมาพ่นมือแล้ว อืม น้ำปลาแดกนี่แซ่บ คลิปยาวๆไปเลยนะพี่น้องเนาะ จังสิบ่ได้ตัดต่อหลาย อืม หอยนางรม หวานจ่วยๆไหมพี่น้องอืม อืม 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 แซ่บพี่น้องหอยนางรม หวาน อืม เผ็ดพี่น้อง เลยจ้าซั่วข้าวปุ้นใส่บักแตง ปลาหมึก สู้หอยนางรมก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดให้ข้อยกินบ่เบิดนี่ ไผสิกินล่ะ ก็สิเมือบ้านน่ะกินอันนี้แล้วก็สิ เตรียมตัวเมือบ้านเด้พี่น้องเอ้ย นั่งรถไฟพี่น้องพ่อใหญ่บ่ได้เมือนำลางานบ่ได้จ้า กบ ปลาหมึกอะ ย่างให้น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เต้าก็แตกพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแนวย่าง <laughs> ต้องลวกเอา เตาโดนน้ำฝนแตกเลย บ่เบิดดอกพี่น้องเบิ่งแล้ว เราจะเอาผักกันทางนี้ดีกว่ามันเปื้อนแล้ว พอไปกินทางรถไฟบ่พี่น้อง <laughs> วันนี้บ่มีผู้กินเลยนี่ บ่เบิดอีหลีพี่น้องเอ้ย เผ็ดแล้ว เผ็ดแห้ง แล้วคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าอย่าลืมกดกระดิ่งให้ยายน้อยนำเด้อจ้าเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ